สวัสดีครับ ท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับ กับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียง ที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพให้กับผู้คน และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ครับวันนี้นะครับเราก็จะมาแลกเปลี่ยน เรียนรู้กันในหัวข้อเรื่อง นะครับ การลดต้นทุนในการเลี้ยงกบโดยใช้ พืช น้ำจากธรรมชาติของเรานะครับ ซึ่งมีโปรตีนสูงถึง 21% นั่นคือแหนแดงนะครับแหนแดงที่บ่อกบลุงพงบ้านหมี่นะครับ เลือกใช้ก็คือ แหนแดง ไมโครฟิล่านะครับ ซึ่งมี โปรตีนสูงถึง 21% นะครับ นี่ก็จะเป็นการช่วยนะครับ ช่วยในการลดต้นทุนในเรื่องของหัวอาหารกบนะครับ ของเรานะครับ ถ้าสมมุติว่า3โลนะครับ เราก็ลดไปได้2โล เราจะใช้หัวอาหารเม็ดเพียง1โลนะครับ ก็คือลดไป ประมาณ2ส่วนนั่นเองครับสำหรับแหนแดงไมโครฟิลล่านะครับ ที่ส่วนใหญ่ก็พอจะทราบดีกันอยู่แล้วนะครับ ที่สามารถนำไป เป็นอาหารให้กับกบได้นะครับ ซึ่งมีโปรตีนถึง 21% นะครับสลับกับการให้อาหารเม็ดเนาะ ก็ลดต้นทุนลดลงมาอย่างสมมติเรา ต้องใช้อาหาร3กิโลนะครับ เราใช้อาหารเม็ดแค่1กิโลอีก2กิโลนี่จะเป็นแหนแดงไมโครฟิลล่านะครับ ช่วยลดต้นทุนได้ประมาณ2ส่วนเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการเพาะเลี้ยงแหนแดงนะครับสำหรับการเพาะเลี้ยงแหนแดงนะครับ ต้องให้ ได้รับแสงอาทิตย์เนาะแล้วก็ในส่วนในของบ่อเนี่ย เราจะใช้มูลสัตว์นะครับ หรือว่าดินนะครับ ผสมมูลสัตว์ เป็นมูลเป็ดมูลไก่ มูลวัวก็สามารถทำได้นะครับ เนี่ยครับเราก็โรยลงไปนะครับ น้ำจะสีเป็นสีเขียวเนาะ หลังจากนั้นแล้วก็ต้องเอาไว้ในที่มีแสงแดดนะครับ เพราะว่าแสงแดดจะช่วยให้ แหนแดงไมโครวิลล่าเนี่ยเจริญเติบโตได้ดี วิธีการขยายพันธุ์นะครับท่านผู้ชม นี่ง่าย ๆเลยนะครับ นี่วิธีการขยายพันธุ์นะครับ เราจับมานะครับ แล้วก็บี้บี้ให้แตกอย่างเงี้ยนะครับ บี้บี้ให้แตกเนี่ยนี่ นะครับนี่เขาก็จะแตกเซลล์ออกไปนะครับ แตกเซลล์ออกไปนะครับ ซึ่งเป็นการลดต้นทุนได้ดี แล้วก็ ทำให้กบเรานะครับ เป็นการเลี้ยงแบบอินทรีย์โดยแท้นะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ ส่วนนี้ลุงพงษ์นะครับลุงพงษ์ก็ได้ให้อาหารกบไปแล้วนะครับ ได้ให้ผสมไปนะครับ แล้วก็มีบ่อทดลองก็คือเป็นให้เลี้ยงแบบเปิดเนาะ เนี่ยถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะเนี่ย นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็คือเป็นเซลล์นะครับ เป็นเซลล์ของ เนี่ยเขาเริ่มขยายพันธุ์แล้วถ้าโดนแสงแดดก็จะพึบเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองตักไปให้กบกินเนาะ แต่บางทีหว่านอาหารเม็ดเนาะกบก็ไม่ค่อยกินอาหารเม็ดแหละ <laughs> เพราะแหน่แดงมันจะกินหอมกว่านะครับนี่ยังเหลือเลย ในบ่อนี้นะแล้วก็ตักไป นะครับนี่ ตักมาเลยนะครับ ตักมา ตักไปเลยเดี๋ยวเขาก็ขยายพันธุ์เองนะครับ ตักไป นี่ โอเคเดี๋ยวไปให้กบกิน เราให้กบให้เป็ดให้ไก่ก็ได้นะครับ ก็โปรตีนช่วยเสริมสร้างนะครับโครงสร้างแล้วก็ ทำให้สัตว์เลี้ยงเราแข็งแรงนะครับ เป็นปุ๋ยหมักก็ได้นะครับแต่ลุงพงษ์เชื่อเลือกที่จะ นำมาใช้กับกบกับเป็ดนะครับลดต้นทุนได้ดีมากครับ ท่านผู้ชมลองเอาไปเพาะเลี้ยงดูเพาะเลี้ยงง่ายมากนะครับ เราได้แหนแดงโซฟิล่าแล้วนะครับ แล้วก็นี่เอาให้กบเลยนี่โอ้โหดูท่านผู้ชม นี่นะครับในเห็นไหม โอ้โหเดี๋ยว แล้วก็เนี่ยเขาก็จะทยอยกินเรื่อยๆ เนี่ยกินอย่างอร่อยอร่อยเลยเนี่ย เนี่ยครับก็พยายามเลี้ยงแบบลดต้นทุนนะครับทุกอย่างนะครับเลี้ยงแบบลดต้นทุนแล้วก็ ดูเรื่องของโภชนาการนะครับเรื่องของสารอาหาร สิ่งที่เราวัตถุดิบนะครับสิ่งที่เรานำมาเลี้ยงกบเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่พวกนี้นะครับ ที่อยู่กับธรรมชาติอันไหนที่เราสามารถเพาะเองได้ นะครับปลูกเองได้นะครับ ให้กับ กบเป็ดไก่นะครับ ให้กับพืชและสัตว์เรานะครับเราสามารถทำเองได้ก็จะเป็นการลดต้นทุน นะครับถ้าเราลดต้นทุนได้แสดงว่า ผลผลิตนะครับ แล้วก็เวลาเราจะกินเราจะขายอะไรพวกนี้นะครับก็จะทำให้ กำไรเราเพิ่มมากขึ้นเนาะ นี่เห็นไหม นะครับ นี่นะครับ เนี่ยนะครับ กินกันอย่างอร่อยอร่อยเลย นี่นะครับง่ายๆเนาะ ดูแล้วก็ไม่ยากการเพาะไมโครฟิล่านะครับ แหนแดงไมโครฟิล่าก็เพาะง่ายมากแต่ขอให้มีแดดนะครับ ก็เลือกพื้นที่เอานะครับ เลือกวัสดุที่เรา มีในบ้านนะครับไม่ต้องไปซื้อไปหาก็เลือกเอาว่าอันไหนที่สามารถทำบ่อเพาะบ่อขยายได้นะครับอย่างบ่อกบลุงพงเองนะครับก็ เลือกวัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่แล้วนะครับ ที่เหลือใช้เนาะนำมาปรับใช้ นะครับ มาเป็นวัสดุอุปกรณ์ในการเลี้ยงกบนะครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุน นะครับ ในภาคการผลิตเนาะในการเลี้ยงกบ ครับสำหรับบ่อกบลุงพงเองนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่บ้านสำโรงใหญ่ตำบลหินปักอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับเบอร์โทร 0932646406 นะครับ ก็ บริการให้คำปรึกษา หรือแนะนำในการเพาะเลี้ยงกบทุกขั้นตอนนะครับ ไม่ว่าจะซื้อลูกพันธุ์จากเรานะครับมาเป็นลูกค้าเราหรือไม่นะครับ ก็เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน นะครับ ก็ยินดีนะครับ ยินดีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กันนะครับ ตอนนี้เราก็ยังมีกบเนื้อนะครับ มีกบเนื้อจำหน่ายนะครับ ตอนนี้มันก็จะมีไซส์ตั้งแต่ 4 ตัว 5 ตัว 6 ตัวโลนะครับ ก็ไซส์อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ กิโลกรัมละ120 บาทนะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ส่วนพ่อแม่พันธุ์อีกบ่อหนึ่งนะครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับบ่อกบลุงพงเนี่ยก็พ่อแม่พันธุ์นี่ก็จะขายคู่ละ400 บาทนะครับ ท่านใดสนใจที่จะนำพ่อแม่พันธุ์ไปเพาะเองนะครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุนก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ แป๊บเดียวนะครับ หมดเกลี้ยงเลยแหน่แดงเหลือนิดหน่อย นี่เห็นไหม อิ่มแป้เลยนะครับ เนี่ย เศษผักอะไรแล้วก็โยนไปในบ่อนี่แหละ เนี่ยอย่างฟักทองอะไรพวกนี้